แล้วก็ท่านก็เป็นครูของผมเนี่ยอาจารย์ภูหลวงครับการนำดาวดวงใหม่ๆเนี่ยครับที่ค้นพบโดยนักดาราศาสตร์เนี่ยเอามาใช้ในสมัยก่อนเรามองเห็นดาวเท่าที่ตาเรามองเห็นจากพระอาทิตย์มาเนี่ยมันก็จะเป็นดาวพุธนะครับจากดาวพุธมาเนี่ยครับก็จะเป็นดาวศุกร์แล้วก็เป็นดาวอังคารฮะจากดาวอังคารก็เป็นดาวพฤหัส จากดาวพฤหัสแล้วเป็นดาวเสาร์สมัยก่อนเนี่ยดาวเสาร์คือไกลที่สุดแล้วล่ะที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นะกล้องส่องดาวมันยังไม่มีครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะในตำราโบราณในอดีตเป็นพันปีเขามีระบุถึงดาวที่อยู่ไกลออกไปจากดาวเสาร์แล้วมาในยุคเราเนี่ยครับยุคสมัยนี้นักดาราศาสตร์ส่องกล้องไป ไกลจากดาวเสาร์ไปเนี่ย พบดาวดวงหนึ่ง เขาตั้งชื่อให้ว่าดาวยูเรนัสเลยจากดาวยูเรนัสไปเนี่ยพบอีกดวงหนึ่งเป็นดาวเนปจูนจากดาวเนปจูนไปนะครับเจออีกดวงหนึ่งก็ชื่อว่าดาวพลูโตครับล่าสุดเลยนะครับในการพบดาวในจักรราศีเนี่ยก็เป็นดาวแบคคัสครับผม เมื่อมีดาวที่มันไม่ใช่แค่ดาวเสาร์ครับมันมีดาวต่อไปเนี่ยอาจารย์ภูหลวงก็ต้องคิดว่ามันต้องใช้ในการทำนายได้สิเพราะมันอยู่ในระบบจักรราศีเหมือนกันเวลาสนใจอะไรท่านก็ศึกษาค้นคว้าไปจนหมดนะครับ เพราะท่านเขียนตำรามากมายเยอะแยะนะครับด้านประวัติศาสตร์ด้าน โบราณคดีนะครับและด้านศิลปะนะครับ ก็ศึกษาทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็พยายามหาความหมายดาวที่ค้นพบใหม่ๆเนี่ยนะครับในการที่ท่านศึกษาค้นคว้ามากนะครับเคยทำให้เห็นว่า ตำราโบราณได้กล่าวไว้แล้วถึงดาวที่มันต่อจากดาวเสาร์ไปเนี่ยครับ ก็คือมฤตยูเนี่ยภาษาโบราณเลยเดี๋ยวนี้เราก็ใช้คำว่าดาวมฤตยูใช่ไหมแต่จริงนักดาราศาสตร์ก็คือที่ค้นพบเนี่ยเขาเรียกว่าดาวยูเรนัสนะครับผม จากดาวมฤตยูไปเนี่ยใน ตำราโบราณเก่าแก่นะครับมันก็จะมีดาววรุณนะครับชื่อมันก็เหมือนกันฝนนะครับอาจารย์ก็เข้าไปศึกษาค้นคว้านะครับจน ตีความมาได้ว่ามันต้องให้ความหมายเกี่ยวข้องกับน้ำครับเกี่ยวข้องกับทะเลแล้วก็ท่านเห็นว่าโอ้มันสัมพันธ์กับคนเยอะๆด้วยดาวเนปจูนเนี่ยครับความสัมพันธ์กับมวลชนนะครับผมการชุมนุมนะครับการเดินขบวนอะไรประมาณนี้ไอ้เจ้าดาวเนี้ยครับเนปจูนเนี่ยมันให้ความหมายนั้นนะครับพอดีท่านก็สังเกตจากไอ้ระบบสังคมนิยมโดยเฉพาะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยครับหรือขบวนการคอมมิวนิสต์ของโลกทั้งหลายว่ามันสัมพันธ์กับดาวดวงนี้เนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยครับเขาก็ยัง รังเกียจคอมมิวนิสต์นะครับผมเป็นลัทธิอันชั่วร้ายฉะนั้นดาวดวงนี้ครับก็เลยให้อยู่ในความหมายที่เป็นดาวบาปเคราะห์ไปด้วยจริงๆแล้วเนี่ยครับหลักของมันก็เพียงแค่ว่าเกี่ยวข้องกับ สังคมนะครับคนที่ชอบเข้าสังคมนะฮะคนที่เสียสละนะชอบช่วยเหลือสังคมก็ดาวดวงนี้ครับถ้ามากุมลักอยู่หรือว่ามาอยู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมเขานะฮะในด้านจิตใจหรืออะไรก็ตามเขาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมนะครับผมและส่วนถ้าจะเป็นม็อบ ครับการชุมนุมจะไปทางดีทางร้ายก็ต้องดูเจ้าเนปจูนเนี่ยมันไปอยู่สู่ภพไหนไปสู่ภพมรณะไปสู่ภพวินาศนะครับหรือตัวมันเองอยู่ในภพที่เสียก็ตามนะอันนี้ก็จะบอกเป็นเรื่องเสียหรือว่าตัวมันเองอยู่ในภพที่ดี ส่วนดาวพลูโตนะครับ เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับครีเอทีฟก็ได้ครับผมนะเป็นเรื่องสมองนี่เองครับมาช่วงหลังอีกครับค้นพบ แบล็คแคทขึ้นมาครับในตำรารุ่นหลังๆนะครับของอาจารย์พลูหลวงเนี่ยก็เลยมีดาวแบล็คแคทเข้ามาด้วยครับพอปรากฏว่าในตำราของทางอินเดียโบราณเนี่ยมันมีเรียกดาวนี้เรียกว่าดาวโสมไอ้ตัวโสมธรรมดาเนี่ยเราก็เข้าใจว่าน้ำโสมเป็นน้ำเหล้าแล้วใช่ไหมครับเกี่ยวข้องกับทำให้มึนเมาได้มันยังมีต้นพืชที่ชื่อต้นโสมเป็นต้นสมุนไพร เอาไปทำเป็นเหล้าได้ ฉะนั้นไอ้ดาวโสมเนี่ยครับมันจึงให้ความหมายในเรื่องของคล้ายกับดาวราหู ความมึนเมาความลี้ลับการไม่เปิดเผยอาชญากรรมซ่อนเร้นอาจารย์ก็เอามานะครับในการ ทำนายและพอวางดาวปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีความลงตัวเป็นดาวแบบสมัยใหม่เลย